ไหนเหรอมึงอีโตไอ้ช่างแบกเก้าอี้มา บ่เราบริการถึงที่ เข้าใจไหม ไร สะพัด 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 ฮัลโหล ฮัลโหล ไอ้เพื่อน มึงแบกเก้าอี้มาตัดผมไอ้หนูนุ้ยที ไอ้หนูนุ้ยมันอีไปในเมือง ในนครเวียงทองนู่น เดี๋ยวกูไปบอกให้นะ ว่ามาตัดได้ มึงรออยู่ตรงนี้ เอ้ย นั่นไงเท่งโถ ตัดผมให้ใคร ตัดผมให้กูนี่แหละ เอ้ย มึงนี่ไปไหนล่ะไอ้หนูนุ้ย หืม เอ้ย ไม่อัดนี่นาน ไม่รู้ไอ้เท่งว่า เดี๋ยวมึงแบกเก้าอี้มา เดี๋ยวมึงให้กูเท่าใด ตามใจมึงคิดเท่าใดเลยหาย ไปแบกเก้าอี้มาไป นาย เบอร์นาย นาย นาย แล้วไหนเก้าอี้มาบัดนี้วะ นี่กูว่า มึงมาแล้วไปนั่งกันแต่มาแต่นู้น กูแบกทั้งมึงทั้งเก้าอี้ต่อเดียว นาย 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 เห็นไหมล่ะ เราช่างบริการถึงที่ เย็ดแม็ก แม็กทั้งลูกค้าทั้งเก้าอี้ นี่เลยนะจอกนะจอกนะ อันหนุ่มเลย ทำไรกงไรมึง ตัดไอ้กูตรงเดียวว่า นี่เปิดข้าง เปิดข้างกันชนนั่นก่อน มึงว่าตัดตรงของนางเค ฮะ ตรงของนางเค ตัดของนางอบดู ตรงนางอบ มึงว่าตัดตรงนางอนี่ว่า ตัดอะไรอีก ไอ้เบอร์อึ้งแหละลุน ปื๊ด บัด น้อยเลยนั่งพอเรา จังหวะ มาเลยบักบอกเขาขึ้นแดก จังหวะ ดีก้าวบอกพอเขารอบจะแล้ว อย่าเล่น อย่าเล่นมาก ตัดผมมันกูขอจ้ะ แล้วมึงตัดตรงไร ตรงไรก็ได้ ตรงเกาหลีก็ได้ ตรงเกาหลี เกาหลี เอาหวีก่อน หวีก่อน หวีดีดี เนี่ย จอก เนี่ย จอก ตัดตรงไร ตัดได้ดีนะ แล้วนกกรงหัวจุก นกกรงหัวจุกตัวนี้ นกกรงหัวจุก ใช่ มึงเอา ตัดได้ดีจริง เนี่ยไม่แบบตัดจริง เนี่ยไม่แบบตัด ตัดเปลือ ตัดมาเนี่ยแหละจะบอกหนักฐานนี่เดี๋ยวหนักฐาน นี่ไม่อ่านนักนะโอ้ อ๋ออย่างนี้ กูจัด อยู่ที่หยอกขึ้นนะที่ ไอ้นั่นใจอ่ะ แล้วมึงคนนี้นั่นแหละกูเนี่ย นี่ไอ้มึงเนี่ยนี่นะองค์หนอนเนี่ยว่าทุกอันเนี่ยมึงไอ้อะไรนั้น นี่มึงเองอันนั้นนี่ไอ้นี่นึกไอ้นี่แนวยัง ใช่ ไม่รู้ดิไอ้ไหมนายได้วันนี้มึงตัดได้กูไอ้ล้อนะมึงไม่ต้องกินเบียร์นะได้ได้ ตัด อ้าวเหยียดแม่งไม่ปัดตัด เหยียดแม่งไม่ปัด รับแนวลาว เฮ้ยเหยียดแม่งเหยียดเฮ้ยเฮ้ยเหยียดแม่ง เหยียดแม่ง ไอ้เด็ก ไอ้เด็ก ว่าเบลอเลย ว่าเบลอตันแล้วล่อจังงาเลือดกว่าบ้ารกๆล่อหยัดแหม่มเลยมันตีบกู ปั่นเบลอเดี๋ยวที่กูรับ กูไม่โดนเลยบอกเขาต้องอ้วนเลยหยัดกี่รับ แล้วมันตับเบลอมันตอบกูตีบกูเดียวหยัดแหม่ม นี่สมมติว่าไปถึงมึงไอ้นู่นเลยไอ้เท่งจอย ไปถึงองค์ราชาว่านายเท่งว่าพะยะค่ะ ในฐานะที่คุณทำคุณงามความดีกับลูกเรา พะยะค่ะ คุณจะเอาตำแหน่งอะไรบ้าง ผมเป็น สท. ครับ สท. เบอร์เขาเลือก ว่ากูเบื่อแลแลนุ้ย ไอ้เรื่องเลือกนี่ <laughs> ไม่ใช่ว่าที่สตูลนะ กูที่โรเหลากูโร ในเขตกูเย็ดผม 400 เสียง นามสกุลกูที่ 300 นามสกุลเมีย 100 เป็น 400 เสียง กูลง สท. เย็ดแม่มาหนึ่งไอ้นุ้ย มาหนึ่งก็นาแล้วเท่ง มาเสียงเดียวเหรอ เสียงเดียวก็เสียงมึงนั่นแหละเท่ง กูก็กูเมาลืมเบอร์กู แล้วกูคิดว่าใครด้วย ก็เย็ดแม่มลบไปเติมแลโบนามสกุลมึง แต่ว่าใช่ไอ้มึงเสียงหนึ่งนั้น เย็ดแม่มผมละยิงกับค้อนตราควาย แล้วยืมแมคโครโคเคียด ขุดไอ้ถึงดินด่าง เย็ดแม่ม แล้วถมเนี่ย ตืบกับปันจันแต่ก็ตอกเสาเข็มมัน อย่ามาเกิดลาวนี่เย็ดแม่ม พี่น้องกันลุยเลือก อบต. ได้เสียง เลือก สท. ได้เสียงเดียว เย็ดแม่ม โมเราไม่รักพี่น้องไงนี่ พอกูไปเตะบ้านต้นมาใส่เหล้าลาลวกเท่ง ถึงต้นไม่มาก็ใส่ต้นอยู่แล้ว กะมาแล้วเธอสักขวดเต้ กูเจอกินขวดหนึ่ง ไม่พอเย็ดแม่มสอง สองไม่พอสาม สามไม่พอสี่ สี่ไม่พอห้า กูเจอกินจนคลานเย็ดแม่ม หนมจีน 3,000 กว่าโล เลือด คนกินเอมทุกครัวเรือน แปะเอมทุกคอก แปะก็ไม่ใช่ไอ้หนูนี่มึงกินเลย เย็ดแม่มแปะไม่บัตรประชาชนมันเด้ง นั่นมึงเลย แล้วกูให้องค์ราชาตั้งไม่ดีวะ ก็ว่าแล้วทำความดีนี่มันไม่เสียหายอะไร นี่เราช่วยเหลือองค์ชายโดยที่เราไม่รู้ตัว นี่พอไปถึง เราจะสบาย เข้าใจไหม